อ่าสวัสดีนะครับผมสำหรับนักเรียนชั้นมัธยม <laughs> ไม่ใช่มัธยมมัธยมอีกแล้วทำไมจะเป็นอะไรกับมัธยมสำหรับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่นะครับผมก็ไม่คัดด้วยนะเอาปล่อยโจ๊กไปอย่างนี้เลยแล้วกันอ่านะครับ วันนี้เราก็มาขึ้นขึ้นบทใหม่กันแล้วเนาะก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของการคูณแล้วก็การหารนะครับผมในส่วนของตัวนี้ นะครับผมในส่วนของตัวนี้ก็คือจะเป็นตารางเกี่ยวกับตารางการคูณแล้วก็ตารางการ หารนั่นเองนะครับผมอันนี้สามารถเปิดสูตรคูณดูได้นะครับผมสำหรับใครที่ยังไม่แม่นนะครับแต่ครูแบงก์ก็ยืนยันว่าการท่องสูตรคูณให้ได้เนี่ยเป็นเรื่องที่มันสามารถใช้ได้จนถึงระดับมัธยมจนถึงระดับม.ปลายแม้กระทั่งเราทำงานแล้วเนี่ยเราก็ยังใช้สูตรคูณได้นะเพราะฉะนั้นใครที่ยังไม่แม่นสูตรคูณกรุณาไปท่องมานะครับผมไปหัดจำมาว่าทำยังไงถึงจะจำสูตรคูณได้เป๊ะๆนะครับผมอ่ะ ครับมาดูก่อนเลยนะครับผมอันนี้ครูแบงก์ก็ไปเอามาจากครูเก๋ๆนะครับผมอ่าต้องขอขอบคุณครูเก๋ๆด้วยนะครับสำหรับสูตรคูณนะครับอ่ะอันนี้ก็เป็นสูตรคูณที่เขาทำไว้แต่ว่าครูแบงก์ก็เอามาลบนะครับผมสำหรับบางตัวที่มันเป็นยังไงกันนะที่ ตัวต่อไปมันคืออะไรอย่างเช่นเจ็ด หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สอง สิบสี่ เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ด เจ็ด สี่ ยี่สิบแปด เจ็ด ห้า เท่าไหร่เอ่ย อ่าถ้าเกิดบางคนไม่ได้อาจจะไปเปิดสูตรคูณดูหรือใครที่ท่องได้ก็คือเจ็ด ห้า สามสิบห้านั่นเองนะครับผมอ่าเราเขียนเติมไปแบบนี้ในลักษณะของการบ้านก็จะทำในลักษณะแบบนี้คล้ายๆกันนะครับผมอ่าต่อมาเจ็ด หก สิบสองอ้าวครูแล้วตัวต่อไปเนี่ยมันคือตัวอะไรนะครับมันคือตัวอะไรเห็นว่าตัวนี้มันผลลัพธ์เท่ากับสี่สิบเก้าใช่ไหมครับเราก็ไปเปิดสูตรคูณเดี๋ยวเราก็ท่องไปดูว่าเอ๊ะอะไรนะที่จะมีผลลัพธ์ได้เท่ากับสี่สิบเก้านั่นคือเจ็ด เจ็ด สี่สิบเก้านั่นเองและอันนี้ล่ะตัวที่หายไปเจ็ดคูณเก้าเท่าเอ่ยเจ็ด เก้า หกสิบสามนั่นเองนะครับผมอ่ะต่อมาอ้าวเห็นว่าคู่เอาคู่แล้วอันต่อไปนี่มันคืออะไรอ่ะถ้าเกิดเราท่องมาแล้วเนี่ยเห็นไหมว่าตัวเนี้ยมันหายไปแล้วสองตัวใช่ไหมครับอาจจะเป็นเท่าไหร่เอ่ย เจ็ดสิบสองเป็นเท่าไหร่เอ่ยเจ็ด หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สอง สิบสี่ เจ็ด สาม เจ็ดสิบเป็นเจ็ดสิบ เจ็ดสิบเอ็ดเป็นเจ็ดสิบเจ็ด เจ็ดสิบสองเป็นหนึ่ง เป็นเท่าไหร่เอ่ยเป็น แปดสิบสี่นั่นเอง นะครับผมอ่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยตกใจนะครับผมอ่ะต่อมาเป็นสูตรคูณแม่อะไรเอ่ยแม่แปดนั่นเองนะครับผมอ่ะตัวแรกง่ายเลยแปดอะไรเอ่ยแปด หนึ่งเป็นแปด แปด สอง สิบหก แปดอะไรเอ่ยแปด สามนี่ไงตัวเลขที่หายไปแปด สาม ยี่สิบสี่ แปด สี่ สามสิบสอง แปด ห้านะครับแปด ห้า สี่สิบ แปด หก สี่สิบแปด แปด เจ็ด เท่าไหร่เอ่ยแปด เจ็ด ตึงตึงตึง ตึงตึงคือ นะครับผมอ่ะแปดเจ็ดได้เท่าไหร่เอ่ยแปดเจ็ดห้าสิบ หกนั่นเองนะครับแปดเจ็ดห้าสิบหกอ้าว ครูแล้วตัวนี้อีกสองตัวมันคือตัวอะไรอ่ะเราก็นั่งไล่ท่องไปเลยเก้าเราต้องเป็นอะไรเอ่ยเก้าเราก็ต้องเป็นสิบนั่นเองครับแปดคูณสิบเป็น แปดสิบนั่นเองง่ายไหมง่ายนะครับผมง่ายอ่ะสำหรับตัวต่อมาอ่ะทีนี้ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการหารกันบ้างแล้วนะครับผมอ่ะอย่างเช่นตัวนี้ใช่ไหมเอ่ยสองหารสองได้เท่าไหร่เอ่ยสองหารสองก็ได้หนึ่งนั่นเองนะครับผมอ่ะ แปดอ่ะตัวที่หายไปนะครับผมแปดหารสองแปดหารสองได้อะไรเราก็ตั้งท่องสูตรคูณไปเลยสอง หนึ่ง สอง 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 สี่ สอง สาม หก สอง สี่ แปดเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็ต้องกลายเป็นเลขสี่อย่างแน่นอนอ้าวสองอะไรได้สิบ สิบหารสองเราก็ท่องสูตรคูณแม่สองเลยนะครับผมสิบหารสองก็ท่องไปเลยสอง หนึ่ง สอง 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 สี่ สอง สาม หก สอง สี่ แปด สอง ห้าเป็น สิบนั่นเองนะครับผมอ่ะตัวต่อมา อ้าวครูอันนี้มันมีครบแต่ว่าอันนี้หายนี่ นี่ตัวนี้หาย อันนี้ต้องใส่เลขอะไรดีอะครูอ่ะเสร็จแล้วใช่ไหม สอง อะไรอะไรเอ่ยที่ตั้งแล้วเนี่ยตั้งขึ้นมาหารแล้วเนี่ยครับหารกับสองแล้วจะได้แปดใช่ไหมเราก็ท่องสูตรคูณไปเลยผลลัพธ์มันต้องเป็นแปดอยู่แล้วใช่ไหมครับมันเราก็ท่องไปเลยว่าสอง หนึ่ง สอง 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 สี่ สอง สาม หก สอง สี่ แปด สอง ห้า สิบ สอง หก สิบสอง สอง เจ็ด สิบสี่ สอง แปดนี่ไงสอง แปดเท่าไหร่เอ่ยสอง แปด สิบ หกนะครับผมเพราะฉะนั้นตัวที่ตั้งออกมาเนี่ยเพราะฉะนั้น เวลาเราท่องสูตรคูณเนี่ยมันก็จะอยู่ในสองคูณกับอะไรนั่นเองนะครับผมอ่ะต่อมา เหมือนเดิมตัวนี้นะครับผมอ่าเห็นไหมว่าอะไรอะไรเอ่ยสักอย่างหนึ่งตั้งขึ้นมานะครับผมหารด้วยสองจะได้เท่าผลลัพธ์เท่ากับสิบสองใช่ไหมเราก็ท่องสูตรคูณไปเลยอ่าสอง หนึ่ง สอง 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 สี่ สอง สาม หกยาวไปเรื่อยๆจนถึงสองคูณสิบสอง สองคูณสิบสองเป็นเท่าไหร่เอ่ย ยี่สิบสี่นั่นเองนะครับผมอ่ะเราไปดูอีกสักตัวหนึ่งเนาะอ่ะอันนี้น่าจะง่ายง่ายขึ้นมาอีกสักเล็กน้อยนะครับผมอ่ะ อันนี้ก็จะกลายเป็นอะไรเอ่ยสิบหารอะไรถึงจะได้หนึ่ง สิบหารสิบนั่นเองได้หนึ่งนะครับผมอ่ะสาม สิบหารสิบเหลือเท่าไหร่เอ่ยก็จะเหลือสามนะครับพอเราท่องสูตรคูณไปแล้วสิบอะไรได้สามสิบก็คือสิบ หนึ่ง สิบ สิบสอง ยี่สิบ สิบสาม สามสิบนั่นเองอ่ะต่อมา อ่าเหมือนเดิมเลยนะครับผมก็ท่องไปถึงตัวที่เท่าไหร่เอ่ยลำดับที่ห้านะครับผมสิบ หนึ่ง สิบ สิบสอง ยี่สิบ สิบสาม สามสิบ สิบสี่ สี่สิบ สิบห้าก็ต้องเป็น ห้าสิบนะครับผมอ่ะ ตัวต่อมานะครับผมเจ็ด สิบ เจ็ดสิบหารด้วยสิบเหลือเท่าไหร่เอ่ยก็เหลือเจ็ดนั่นเองตามที่เราท่องสูตรคูณนะครับผมตัวนี้เนาะอะไรเอ่ยตั้งหารด้วยสิบแล้วจะเหลือแปดเราก็ท่องไปเลยในลำดับที่แปดนะครับสิบ แปด แปด สิบนั่นเองนะครับผมอ่ะ แบบนี้เป็นต้นอ่ะสิบหารอะไรถึงจะได้เอ้ยไม่ใช่สิบ หนึ่งร้อยหารอะไรจะได้สิบเห็นไหมว่าทุกตัวเนี่ยมันไล่ลงมาเนี่ยเป็นเลขอะไรตลอดเลย เลขสิบเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็ต้องกลายเป็นเลขสิบนั่นเองนะครับวิธีสังเกตง่ายๆนะครับผมอ่ะต่อมาเอาครูแบบนี้เราจะรู้ได้ยังไงนะครับอ่ะลองสังเกตนะครับสังเกตไล่ลงมาอันนี้จะเป็นเลขหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าไล่ลงมาเรื่อยๆเพราะฉะนั้นตัวที่เราประมาณตัวที่เราคาดการณ์ได้ก็คือตัวนี้ก็จะกลายเป็นเลขอะไรเอ่ย เลขสิบสองนะครับผม กลายเป็นเลขสิบสองเสร็จแล้วปุ๊บตัวนี้เราก็คิดขึ้นมา คิดขึ้นมาเลยผลลัพธ์มันคือสิบสองใช่ไหมเพราะฉะนั้นคำตอบของมันก็คือสิบ อยู่ในสูตรคูณแม่สิบลำดับที่สิบสองก็คือ สิบ คูณสิบสองได้เท่าไหร่เอ่ยหนึ่งร้อยยี่สิบนั่นเองนะครับผมอ่ะถ้าคลิปนี้ครูแบงค์พูดไวไปก็ขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าครูแบงค์เป็นหวัดเนาะ น่าจะพูดได้ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับอาจจะพูดไวไปสักนิดนึงเนาะในการบ้านวีคที่สิบเอ็ดนะครับผมคาบที่สามเนี่ยก็ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดที่หนึ่งนะครับผมหน้าที่สามสิบแปดนะครับผมแค่เติมตัวเลขลงไปเฉยๆเองทำแป๊บเดียวห้านาทีก็น่าจะเสร็จนะครับหากมีใครมีข้อสงสัยใดๆก็สามารถทักถามครูแบงค์ได้หรือครูแบงค์พูดเร็วแล้วสอนไม่รู้เรื่องนะครับผมก็ให้ทักไลน์มาถามครูแบงค์ว่าครูแบงค์ตรงนี้ทำยังไงอะไรยังไงนะครับผมสำหรับวันนี้ครูแบงค์ก็ลาไปก่อนนะครับมีปัญหาทักไลน์ได้นะครับวันนี้ก็ไปแล้วนะครับบ๊ายบาย